สวัสดีครับ ผมพิซซ่ารีวิวหนังนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของ weapons นะครับ ที่สร้างรายได้มากกว่า 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยอะนะสำหรับที่ผ่านไปแค่ประมาณสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ มันทำได้ขนาดนี้คือว่าเยอะมากเลยนะ ใช่ครับในเรื่องมันเกี่ยวกับว่าถ้าสมมติว่ามีเด็ก 17 คน หายตัวไป ในค่ำคืนตอนตี 2:17 นาทีหายตัวออกไป เหลือเด็กเพียงคนเดียวอยู่ในห้อง กับครูอีกหนึ่งคน แค่เปิดเรื่องมาก็รู้สึกน่ากลัวแล้ว โดยที่เราจะเห็นว่าเด็กที่วิ่งออกไปนอกบ้านนั้น ชูแขนออกมาแบบนารูโตะฮิเซโนเซไม่ใช่ <laughs> คือแบบวิ่งออกมาแบบกางแขน เหมือนกับภาพที่ช่วงสงครามโลกที่เกิดที่แบบเด็กวิ่งหนีตายในช่วงสงครามโลกที่เวียดนามนะครับ ใช่ครับ มันทำให้รู้สึกว่า เออ มันแบบ มันดูน่ากลัว ซึ่งผู้กำกับนี้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา ตอนที่เขารู้สึกว่าเขาเสียเพื่อนคนสำคัญไป ใช่ครับ เขาแบบเพื่อนเขาเสียชีวิตไป แล้วเขาก็เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ย มันมี story มันทำให้รู้สึกว่า เออ มันดูแบบ เออ มันดู dark มันดูเศร้านะครับ คือ มีคุณครูคนหนึ่ง อยู่ดีเราเปิดเรื่องขึ้นมาเลย มีคุณครูคนหนึ่งแบบขึ้นศาลเพราะว่าโดนกล่าวหาว่าอาจจะแบบทำอะไรไม่ดีกับเด็กหรือเปล่า หรือทำให้เด็กแบบหายตัวไปทั้ง7คน 17 คนคือหายตัวไปเลย โดยที่แบบไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่มีอะไรพวกนั้น อยู่ดีเด็ก 17 คนก็เปิดประตูออกวิ่งออกจากบ้านทำให้ทุกคนว่าสงสัยว่าครูคนนี้ทำอะไรหรือเปล่าทำไมเหลือแค่เด็กเพียงคนเดียวในห้อง หายออกไปเลยอ่ะ มันเหลือเพียงเด็กเพียงคนเดียวอ่ะในห้องเลย ก็เลยแบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะไม่มุ่งเป้าไปที่เด็กหรอกครับ มันจะมุ่งเป้าไปที่ครู เพราะครูเป็นคนที่แบบมีวุฒิภาวะมากกว่า ใช่ครับ ก็เลยแบบหนังช่วงแรกก็จะตัดไปที่ครูเลย ว่าครูคนนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้าง มีประวัติอะไร เป็นคนแบบทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็แบบมีการดื่มเหล้าอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็จะไปเล่าเรื่องของตัวอื่นๆ อย่างเช่นตำรวจเงี้ย หรือจะเป็นแบบโจรเงี้ย หรือจะเป็นแบบว่าคนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กที่พยายามตามสืบว่าเด็กไปอยู่ที่ไหน โดยที่วัดจากระยะเขาอาจจะเป็นคนคุมไซต์งานก่อสร้าง แล้วก็เป็นคนน่าจะเป็นวิศวะ เพราะว่าเขาวัดแบบว่าวัดวิถีการวิ่งของลูกตัวเองที่วิ่งออกจากบ้าน วัด ว่าเด็กคนเนี้ยจะวิ่งไปไหน แล้วทีเนี้ยเขาไปหาเด็กอีกคนนึง เด็กอีกคนนึงที่อาจจะอยู่บ้านที่มันตรงข้ามกัน ทีเนี้ยเขาไปหาเด็กคนนั้น แล้วก็วัดระยะจากแผนที่ วัดว่าเด็กคนนั้นจะวิ่งไปไหน พอวิ่งไป วิ่งวิ่งไปแล้วเขาก็วัดระยะออกมาเลย จากแผนที่ออกมา แล้วจะเป็นเส้นตัดกันพอดี ใช่ เส้นตัดกันพอดี มันก็จะมีจุดที่มาร์กว่าอันเนี้ย เด็กอะวิ่งไปไหน แล้วมันไปตกอยู่ที่บ้านเด็กที่ เหลือรอดเพียงคนเดียวคนนั้น และบังเอิญว่ามีตัวละครอีกหลายตัวเลย ที่มันแบบ เข้าไปในบ้านนั้นบังเอิญว่าเข้าไปในบ้านนั้น ใช่ครับ มันมีโจรที่พยายามจะ เข้าไปแบบหาของที่อยู่ในบ้านนั้น เพราะได้ยินว่าเป็นบ้านร้าง ก็เลยแบบจะไปหาของแล้วเอามาขาย ปรากฏว่าออกมาหน้าตาแตกตื่น เพราะว่าได้เจอกับอะไรที่มันแปลกๆที่อยู่ในบ้าน คือแบบมันแปลกๆ ทำให้แบบ เล่นใน logic ใส่หัวเราว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันจะเป็นผีหรือไม่ หรือว่าแบบมันอาจจะเป็นแบบอะไรแปลกๆ หรือเป็นเอเลี่ยนอ่ะไม่ใช่เว้ย อาจจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้รู้สึกว่า มันดีฟและพันให้รู้สึกว่ามันน่ากลัวด้วยน่ากลัว ไม่ใช่น่ากลัวแบบ jump scare ด้วยนะ มันเป็นน่ากลัวแบบ น่ากลัว คืออยู่ดีๆคือเราจะเห็นแบบ เห็นภาพแบบว่ามีผู้หญิงคนนึงแบบถือกรรไกรมาวิ่งมาอย่างเงี้ย แล้วแบบ โอ้โหมันไม่ได้ jump scare วิ่งมาเฉยๆไม่กล้าที่จะเอาตาไปมองที่อื่น ทำให้รู้สึกว่ามันดูแล้วมันสนุกเว้ยมันทำให้รู้สึกว่า นี่แหละหนังสยองขวัญ ผมให้อยู่ที่ 10เลย เพราะว่ามันทำให้ผมไม่สามารถแบบ มันทำให้ผมแบบไม่สามารถแบบหันหน้าไปทางอื่นได้ เพราะมันรู้สึกว่า มันลุ้นแล้วก็น่ากลัวสุดๆ ถ้าหันไปทางอื่นคือแบบ งงอะบางครั้งแล้วมันแบบเป็นฉากแบบฉากที่น่ากลัว บางครั้งมันฉากที่น่ากลัวแบบน่ากลัวแบบในฐานะคนอะ คือแบบถ้าเราเห็นคนที่อยู่ตรงนั้นอะแล้วทำอย่างนั้นนะคือแบบกลัว จริงๆกลัว ครับผมคิดว่าเรื่องนี้สนุกมากเลยครับ และคู่ควรในการดูนะครับ แต่คุณต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับ ผมให้คะแนนเท่านี้นะครับ อย่าไปเชื่อผมมาก แต่ว่ามันสนุกจริงๆ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย